เช้านี้ที่เชียงรายเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็ต้องบอกว่าอากาศเลวร้ายมากที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ภาคเหนือหลาย ๆ จังหวัดก็อากาศเลวร้ายนะคะ พอๆกับเชียงรายก็ว่าได้นะคะ อันนี้คือเชียงรายเช้ามืดวันนี้ค่ะ
เชียงรายเป็นประเด็นเป็นไวรัลมาก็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 เกือบจะสัปดาห์แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าอากาศที่เชียงรายเน่าสนิทนะ
ใช่แล้ว
ไปตรวจแนวรบเช้าวันนี้กันสักนิดสิครับข้อมูลดังต่อไปนี้มาจากกรมควบคุมมลพิษ
ค่ะ
สามพื้นที่สามพื้นที่ซึ่งถูกจับตามองมากเป็นพิเศษเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ เป็นพื้นที่สีแดง
โอเค
สามอำเภอ
เริ่มจาก
อำเภอเมืองนะคะ เชียงรายนะคะ ตำบลเวียงนะคะ PM สองจุดห้า นะคะ อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเก้า นะคะ อืม
โอเคถัดไปครับ
ถัดไปก็เป็นอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเช่นกัน PM สองจุดห้า อยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะ อย่าแปลกใจตัวเลขถูกต้องค่ะ อืม
ครับมาตรฐานต้องไม่เกินเท่าไหร่นะครับ PM สองจุดห้า
หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย
ห้าสิบ ครับ
อ๋อ ห้าสิบ ค่ะ PM สองจุดห้า ห้าสิบ ค่ะ อืม
ถ้าเป็น PM สองจุดห้า มันต้องห้าสิบไอ้หนึ่งร้อยก็คือ เอ คิว ไอ
ค่ะ
เอ คิว ไอ หมายถึงปริมาณความเน่าที่รวมเอาทุกสมการ
ใช่ มีหลายตัว อืม
PM สองจุดห้า เป็นแค่หนึ่งในหลายๆสมการที่นำไปคำนวณ เอ คิว ไอ
ค่ะ
โอเครับทราบกันตามนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้า เอ คิว ไอ หนึ่งร้อยหนึ่ง ถ้าเกินร้อยเน่า
ค่ะ
ถ้าเป็น PM สองจุดห้า ถ้าเกินห้าสิบเน่า
ค่ะ
ตำบลเวียงอำเภอเมือง เจ็ดนาฬิกาเช้าวันนี้ สองจุดห้า พุ่งไปที่ สองร้อยยี่สิบเก้า เจ็ดนาฬิกาเช่นกันเช้าวันนี้เช่นกันเวียงพางคำแม่สายเชียงรายพุ่งไปที่ห้าร้อยสามสิบเจ็ดไม่อยากจะนับ
ทะลุไม่รู้จะทะลุไปไหน
คราวนี้ <laughs>
อืม
สุดยอดไหม
ใช่ค่ะ ตัวเลขค่ะ ถือว่าพุ่งมากนะคะ อากาศอยู่ไม่ได้ ใช้คำนี้ดีกว่า ทะลุขนาดนี้นะคะ ออกมาข้างนอกนี่ลำบากนะ อืม
ประเด็นที่เป็นโศกนาฏกรรมนะก็คือมีห้องเด็กแรกเกิดในโรงพยาบาลบางแห่งในเชียงราย
ค่ะ
ขนาดเอาเครื่องฟอกอากาศเขาอัดเข้าไปช่วยตั้งหลายเครื่องมันยังเอาไม่อยู่เลย
ใช่ มันยังมีค่าฝุ่นที่เข้าไปสูงนะคะ
พี เอ็ม สองจุดห้า มันยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงและน่าจะเป็นอันตรายสำหรับเด็กแรกเกิดปอดเพิ่งทำงานวันแรกๆก็เจอสภาพอากาศอย่างนี้
ใช่ แล้วเด็กแรกเกิดด้วยนะคะ คิดดูว่ากันว่ามาเจอแบบนี้จะอยู่กันยังไงต่อไป
แต่คราวนี้มองภาพรวมทั้งโลกก็แล้วกัน
ทั่วโลกค่ะ อืม
สิ่งที่ที่ที่น่าภาคภูมิใจก็คือจังหวัดเชียงใหม่ของประเทศไทยเช้าวันนี้
ค่ะ
ทำสถิติติดอันดับโลกฮะอันดับหนึ่งฮะอันดับหนึ่งฮะ
ใช่ค่ะ ซึ่งไม่น่าดีใจเลยนะคะ ตัวเลขเรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ เอ คิว ไอ ค่ะ
ต่อไปนี้คือเมืองที่มีมลพิษทางอากาศสูงสุดติดอันดับโลกนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เอาแค่สิบอันดับแรกนะ
อืม
ณเวลาหกนาฬิกานะ
เช้าวันนี้ค่ะ
ยี่สิบเจ็ดมีนานะ
ค่ะ
คราวนี้ไม่ใช่ PM สองจุดห้า แต่คราวนี้เป็น เอ คิว ไอ
หน่วย เอ คิว ไอค่ะ
อย่างที่กราบเรียนเกินร้อยมันวิกฤต
อืม
ปรากฏว่าอันดับหนึ่งเชียงใหม่ประเทศไทย
ทะลุไปค่ะ
ทะลุหนึ่งร้อยเก้าสิบ เอ คิว ไอ
ใช่ค่ะ
เกินมาตรฐานไปเกือบเท่าตัว
แน่นอนค่ะ
อยู่อย่างไร
อยู่ยากค่ะใช้ชีวิตอยู่ยากและอยู่ลำบากมากนะคะตอนนี้ภาคเหนือหลายจังหวัดนะคะอืม
อันดับสองอันดับสอง
ละฮอปากีสถานนะคะยังต่ำกว่าเชียงใหม่บ้านเราเขาอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบหก เอ คิว ไอ ค่ะ
อันดับสาม
อันดับสามนะคะอริยาซาอุดิอาระเบียเขาหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดค่ะ
อันดับสี่
อู่ฮั่นจีนนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเท่ากับซาอุค่ะ
อันดับห้า
เดลีอินเดียนะคะวันนี้ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ต่ำกว่าบ้านเราเยอะค่ะ
อันดับหก
ใกล้ๆบ้านเราค่ะย่างกุ้งเมียนมานะคะหนึ่งร้อยสี่สิบหกค่ะ
อันดับเจ็ด
การาจีปากีสถานหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เอ คิว ไอ
อันดับแปด
เซินหยางเมืองจีนหนึ่งร้อยสิบเจ็ด เอ คิว ไอ ค่ะ
อันดับเก้า
เนปาลกาฐมาณฑุนะคะหนึ่งร้อยสิบห้า เอ คิว ไอ ค่ะ
และอันดับสิบ
อุเบกิสถานนะคะทัชเคนนะคะหนึ่งหนึ่งสี่ค่ะเลขที่ออกของ
โอเค
เอ คิว ไอ ค่ะ
สรุปเชียงใหม่ประเทศไทยติดอันดับโลก
ทำสถิติ
<laughs> ด้วยความเคารพนี่มันก็ใกล้น่าเที่ยวนะนี่ก็ใกล้สงกรานต์เข้าไปทุกที
ใช่แล้ว เจอแบบนี้เป็นไงล่ะ
สภาพอากาศอย่างนี้และคนไปอัดกันที่เชียงใหม่เยอะๆมันจะอยู่อย่างไร
มันก็ยิ่งเพิ่มค่าไปด้วยนะยิ่งไปใช้รถใช้อะไรเยอะๆนะค่าฝุ่นก็เพิ่มขึ้นด้วยนะ
ผมห่วงคนและผมก็ห่วงนักท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
กะ จะเข้ามาเที่ยวหาประสบการณ์ใหม่ๆในจังหวัดเชียงใหม่ประเทศไทย
เจอมลพิษ
หมายถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะ
ค่ะ
ผมก็ว่าเขาคงจะเจอประสบการณ์ใหม่จริงๆ
มาเที่ยวแล้วได้ฝุ่นแถมไปด้วยนะคะหรืออาจจะต้องอยู่ในห้องออกไปข้างนอกก็ต้องเช็คก่อนวันนี้จะออกไปข้างนอกไหวไหม
เป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่
อืม
อาจจะกลายเป็นประเด็น Talk of the Town นะทำเป็นเล่นไป
หรือไม่ก็อาจจะเป็นดัชนีที่คนที่จะมาเที่ยวบ้านเราเขาอาจจะวางแผนและเป็นหนึ่งในตัวเลขที่คำนวณว่าจะมาไม่มาอืม
โอเค อ่ะ